สวัสดีค่ะ พบกับเมลอนนะคะ และรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะ วันนี้นะคะเมลอนจะพามาคาเฟ่สุดชิคนะคะ อยู่ที่อารีซอยสาม ตอนนี้เมลอนอยู่ที่ร้านเบอารีนะคะเขาบอกว่าที่นี่มีทีเด็ดนะคะ กาแฟที่นี่ของเขานะคะ มีให้เลือกหลากหลายนำเข้าจากในประเทศและก็ต่างประเทศ แล้วก็มีขนมเค้กแล้วก็ที่นี่นะคะเขาเป็นบาร์ด้วยนะคะตอนกลางคืน แล้วก็มีอาหารเสิร์ฟด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะตามไปเลยค่ะ ที่ร้านเบย์ อารีนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยถ้าเป็นวันจันทร์นะคะ ก็เปิด สิบ โมงปิด หก โมงเย็นแต่ถ้าเป็นวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ เปิด สิบ โมงปิดเที่ยงคืนส่วนที่จอดรถนะคะ จะไม่มีที่จอดนะ มันจะมีที่จอดอยู่เป็นตึกฝั่งตรงข้ามชื่อตึกว่าตึกยศวดีนะคะ ค่าจอดบริการก็คือชั่วโมงละ สี่สิบ บาทค่ะ
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
ตอนนี้นะเมลอนอยู่ภายในร้านแล้วนะคะ ถ้าเป็นบรรยากาศตอนกลางวันน่ะเขาก็จะแบบมีความแบบหอมกาแฟนะคะ ก็คือที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นกาแฟแบบ specialty นะคะ มีทั้งกาแฟในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศมีคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะคะ ให้เราได้เลือกก็คือเขาจะ blend กันแบบสดๆหอมมากค่ะตอนนี้ ยังไงก็แวะมาได้นะคะ เมนูแรกนะคะจะเป็นกาแฟนะ สั่งมาเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะ แบบคั่วเข้มนะคะ กาแฟหอมมากอ่ะ อืม หอมแล้วก็แบบ เข้มรสชาติของกาแฟคือมันแบบ มันละมุนอยู่ในปากมากเลยอะอันนี้เราสามารถเลือกระดับความเข้มของกาแฟได้นะคะ ก็จะมีเมล็ดกาแฟให้เราเลือกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชิมแก้วต่อไปสำหรับคนที่ไม่ชอบทานบอกไปนะอเมริกาโน่แก้วนี้อยู่ที่แก้วละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบกินกาแฟก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เป็นมัทฉะวานิลานะไม่ใช่สิวานิลามัทฉะแก้วนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เจ้าของร้านบอกมันจะมีความเป็น soft ๆนัวๆนะคะ ก็คือไม่ได้เข้มเกินไปนะคะ ข้างบนมันก็จะเป็นโฟมมัทฉะนะ เขาก็จะทำมาเป็นชั้นแบบ อร่อยมากเลยมัทฉะเขานะคะแบบมันมีความแบบ ละมุนนวลๆนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็คือตัดกับตัววานิลานะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแครอทวอลนัทบัตเตอร์นะคะ ชิ้นนี้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสิบบาท เป็น เอ่อ แครอทเค้กนะคะ ด้านบนเขาจะต่อตกแต่งด้วยตัววอลนัทแล้วก็จะมีผลไม้นะคะ อืม เนื้อเค้กแบบ นุ่มมากอ่ะ ไม่ได้หวานมากนะคะ มันมีความตัดกับตัวครีมชีสนะคะ ออกอมเปรี้ยวนะ และกินคู่กับวอลนัทมันก็จะได้ความกรุบกรอบเพิ่มมานะคะ อร่อยมาก อยากจะบอกนะคะ บรรยากาศภายในร้านน่ะเขาตกแต่งเป็นสไตล์แบบอินสตาเอ่อ industrial นะคะ loft นะคะ ก็คือที่ผสมผสานในส่วนของความเป็นสังกะสีนะ แล้วก็มีร่องรอยเหมือนแบบเหมือนมีความสนิมเอาไว้อะค่ะ แล้วก็ส่วนโซฟานะคะเขาก็จะให้เป็นโซฟาหนังผืนใหญ่นะ แล้วก็เป็นเก้าอี้โทนไม้สีเข้มค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะเขาก็จะมีการตกแต่งใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นพวกเครื่องหนังข้าวของต่างๆ ให้ดูอารมณ์เหมือนเป็นโกดังออกสไตล์วินเทจนะคะ ร้านน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้คาเฟ่นะคะ สไตล์แบบชิคๆนะคะ แล้วก็ลืมบอกไปนะที่นี่เขาก็จะมีอาหารด้วยนะคะ ตอนกลางคืนนะก็คือจะเป็นบาร์ด้วยก็แวะมาได้ที่เบย์ อารีย์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงที่ช่อง Bright ที วี ฝากกดติดตามพวกเราได้ที่ TikTok แอท มาลาแสนดีกอนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.